when GLP-1 first popped up, if you weren't diabetic, nobody at first was paying attention to it. เมื่อ GLP-1 ปรากฏขึ้นครั้งแรกถ้าคุณไม่ได้เป็นบาหวานไม่มีใครสนใจมันเลยในตอนแรก Diabetics were like, oh, thank goodness, I need this because it is going to save my life for some people, literally, and that's what it was designed to do. ผู้ป่วยเบาหวานมักจะพูดราวกับว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าฉันต้องการสิ่งนี้เพราะมันช่วยชีวิตฉันได้ และนั่นคือสิ่งที่ถูกออกแบบมา But along the way everybody started seeing oh my goodness this can have a profound effect on people losing weight แต่ระหว่างทางทุกคนก็เริ่มเห็นว่าโอ้ oh, พระเจ้าสิ่งนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อผู้คนที่ต้องการลดน้ําหนัก Well we know the weight loss industry is the number one industry for selling products because people gain weight lose weight gain weight it's like constant right and everyone's looking for the shiny thing and Probably people have tried there's done no have and at all and again, like shiny the such thing as like the shiny thing as เรารู้ว่าอุตสาหกรรมการลดน้ำหนักเป็นอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งในการขายผลิตภัณฑ์พอผู้คนน้ำหนักเพิ่มลดน้ำหนักน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะผู้คนกำลังมองหาสิ่งที่ได้ผลอาจจะมีผู้คนจำนวนมากที่พยายามทำทุกอย่างแล้วและขอย้ำอีกครั้งมันยังไม่มีสิ่งใดที่ได้ผลสักอย่าง however People saw and got excited because of weight loss. However, they were not thinking what you were thinking. They were thinking, I want to be skinny. Mm -hmm. Instead of thinking, I want to protect my health and wellness, knowing extra weight on us isn't good for us, right? Mm -hmm. Like for our yeah. longevity and our health, that's for sure. Especially the weight around the middle that's in our visceral organs, all of that belly fat, that's very dangerous and toxic. <laughs> ผู้คนเห็นและตื่นเต้นเพราะการลดน้ำหนักนี่แหละพวกเขาไม่ได้คิดในสิ่งที่เรากำลังคิดพวกเขาแค่คิดว่าฉันอยากจะผอมแทนที่จะคิดว่าฉันอยากจะปกป้องสุขภาพและมีสุขภาพที่ดีเขาแค่รู้ว่าน้ำหนักส่วนเกินในตัวเราไม่ดีแค่นั้นเองที่จริงแล้วมันส่งผลกระทบต่ออายุที่ยืนยาวและสุขภาพที่ดีด้วยนั่นเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำหนักที่อยู่รอบเอวในอวัยวะภายในของเราไขมันหน้าท้องทั้งหมดนั้นเป็นอันตรายและเป็นพิษอย่างยิ่ง However now if you're on doses that are supposed to be for people that are diabetic those are most of you out that are probably experiencing things like hair loss eye loss GI distress vomiting um, muscle loss that's real <S อย่างไรก็ตาม ตอนนี้หากคุณใช้ยาในปริมาณที่ใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนั่นคือคนส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่อาจจะทำให้ประสบสิ่งต่างๆเช่นผมร่วงเสียสายตาปัญหาทางเดินอาหารอาเจียนกล้ามเนื้อลดลงนั่นเป็นเรื่องจริงค่ะ No there's there's a whole spectrum and this is no like debate of a yes or no a good or bad what I really want you guys to understand is when Courtney talks about take it to make it There no other product that's patent researched that can activate your own body to start research proven your our is making again no can own own body GLPO มันมีความหลากหลายมากมายและนี่ไม่ใช่การโต้เถียงว่าใช่หรือไม่ดีหรือไม่ดีสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณเข้าใจจริงๆก็คือเมื่อคอนนี่พูดถึงการกินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายสร้างขึ้นมายังไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นใดที่พิสูจน์ด้วยการจดสิทธิบัตร ผ่านการวิจัยที่สามารถแอคทีเว e ร่างกายของเราให้สร้าง GLP1 ได้อีกครั้ง That is a natural hormone we have in our body. It is beautiful and that hormone is so important. It is important for bone growth, for longevity, for maintaining muscle mass, for neuro protection, cardio protection. Oh my gosh! Hello to so many people jumping on you guys. นั่นคือฮอร์โมนธรรมชาติที่เรามีในร่างกายของเรา มันยอดเยี่ยมมากและโฮอร์โมนนั้นสําคัญมากมันสําคัญต่อการเจริญเติบโตของกระดูกสําหรับอายุที่ยืนยาวสําหรับการรักษามวลกล้ามเนื้อสําหรับการป้องกันร,ระบบประสาทการป้องกันร,ระบบหัวใจและหลอดเลือดโอ้พระเจ้าสวัสดีผู้คนมากมายที่กําลังกระโจนเข้ามาหาคุณค่ะ GLP1 essential Hormone it is, essential. It is one those things that need for longevity, if need longev done right hormone glp1 เป็นสิ่งจําเป็นมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องการสําหรับอายุที่ยืนยาวหากใช้มันอย่างถูกต้อง if you take a medication and you overload the body with anything the body says wait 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 what is this um well let me kick off a few side effects because this isn't normal หากคุณรับประทานแบบยาและร่างกายได้รับมากเกินไปร่างกายก็จะพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนี่อะไร เอ่อ uh, ขอให้ฉันจัดการผลข้างเคียงบางอย่างออกไปก่อนนะเพราะนี่ไม่ใช่สิ่งปกติ We don't make that much GLP-1 like the synthetics are giving. Mm hmm. Our body makes what's designed and right for us. Yeah. so having this tool i'm helping people turn their brains back on i'm helping people heal their gut i'm pe helping people gain bone density i'm helping people you know change their lab results you take your blood work and you're seeing their a1c change their cholesterol change for the better of course GAP1 <laughs> <laughs> ฉันกำลังช่วยให้ผู้คนฟื้นฟูสมองของพวกเขากลับมาอีกครั้งฉันกำลังช่วยให้ผู้คนรักษาระบบย่อยอาหารของพวกเขาให้หายดีฉันกำลังช่วยให้ผู้คนเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกฉันกำลังช่วยให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์การตรวจเลือดของพวกเขาหากคุณตรวจเลือดของคุณและคุณเห็นการเปลี่ยนแปลง A1C การเปลี่ยนแปลงคอเลสเตอรอลที่ดีขึ้นแน่นอน Our flagship product, ProTandem Nerve Two, that reduces that oxidative stress. At the same time, you're boosting your body's natural GLP-1 activation from the inside out. The results people are seeing from a health and wellness standpoint is you can't match it with anything else because we're protecting all of the organ health. ไม่มีอะไรอื่นใดที่เหมือนกับสิ่งที่เรามีและเมื่อคุณใช้คู่กับผลิตภัณฑ์หลักของเราโปรทานดิม Nrf2 ที่ลดความเครียดจากออกซิเดชันในเวลาเดียวกันคุณกำลังเพิ่มการกระตุ้นเจียพิวันตามธรรมชาติของร่างกายจากภายในสู่ภายนอกผลลัพธ์ที่ผู้คนเห็นจากมุมมองด้านสุขภาพและสุขภาวะที่ดีคุณไม่สามารถเทียบกับสิ่งอื่นได้เลยเพราะเรากำลังปกป้องสุขภาพของอวัยวะทั้งหมด So when you want to live long well in the absence of disease let's help your body stay well stay out of disease stay well activation is the key เมื่อคนต้องการมีชีวิตยืนยาวและมีสุขภาพที่ดีในสภาวะที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาช่วยให้ร่างกายของคนแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บการแอคทีเวชั่นร่างกายคือกุญแจสําคัญค่ะ